ผู้เดียวได้หลายกว่า
ป้า ป้า
สร้างประวัติศาสตร์
ปลายัง เออ
คันสิเมื่อกันยังพอได้อยู่ <laughs> ได้อยู่
ตะกี้นั้นเราขึ้นแล้วนะ
หลายหลายกว่าเก่าเนาะ นี่ เอาเบิ่งเอาเบิ่ง
เออเต็มของ
รถหลายตัวเติบนะแต่ว่าบ่ได้ของนะปอเถอะ คันเต็มนี่เนี่ยคุ้มค่าแล้ว สบายดีสบายดีพี่น้องสบายดี FC ที่ติดตามเบิดทุกคนมื้อนี้เป็นมื้อออกใหม่1ค่ำเดือน3เดือน3ลาวพี่น้องปี 2024มื้อนี้เป็นมื้อที่ว่าเพิ่นเปิดหนองรวมของหมู่บ้านพี่น้องเป็นบ้าน ติดกันกับบ้านเฮา ตอนนี้นะ ตรงบ้านตอนนี้นะเป็นบ้านอาจารย์พี่น้องส่วนบ้านเฮาน่ะเป็นบ้านคนไส้แบบว่ามันเป็นบ้านเดียวกันแต่ว่าบ้านเฮาจะเป็นคุ้มเหนือทางนี้จะเป็นคุ้มใต้แต่ว่ามื้อนี้คุ้มทางใต้เพิ่นเปิดหนองก่อนพี่น้องก็เลยมาตึกอยู่บ้านคุ้มใต้ก่อนมื้อนี้อ่ะบอกกันเลยว่าหนาวหนาวหนาวลีหรอแต่ว่าถึงสิหนาวถึงสิหยังก็แล้วแต่พี่น้องสังเกตบางรถสังเกตบางคนเต็มหนองคือเก่า
อาจารย์น้อยอาจารย์ใหญ่ ให้ครับแล้วก็
ปีแล้วนี่เฮาก็มาพี่น้องมาหลายปีแล้วแต่ว่าปีนี้ จักสิมีปลาหลายหรือบ่พี่น้องมารอลุ้นเบิ่งนำกันบ่ทันได้ลงหนองตอนนี้นะเหลืออีกประมาณชั่วโมงหนึ่งน่าสิได้ลงอยู่เขาเจ้ารอถ่าให้คนมาทยอยมาเรื่อยๆเพราะว่าเขาเจ้าสิเก็บเงินค่าลงทะเบียนตึกแหเพื่อสิได้เอาเงินไว้ซื้อลูกปลาปล่อยปีหน้าพี่น้องก็เลยช้าแหน่จักหน่อยไปเดี๋ยวเราพาเลาะชมเบิ่งบรรยากาศก่อนลงหนองพี่น้องมื้อนี้ลมแฮงแฮงเลยพี่น้องแต่ว่า คือเก่าหั้นแหละเทิงลมสิแฮงเทิงสิฝนสิตกอิหยังก็แล้วแต่ มื้อนี้นะเป็นมื้อที่ว่าเซียนแหทั้งหลายตั้งหน้าตั้งตารอถามื้อนี้พี่น้องมื้อสิได้ลงกวนปลา ลงหนองรวม แต่ว่าหนองก็บ่ใหญ่ดอกพี่น้องถ้าเทียบใส่หนองบ้านเฮาก็น้อยกว่าหนองบ้านเฮา <laughs> ทั้งน้อยแล้วก็น้ำน้อยพร้อมแต่ปลานี่บ่ฮู้พี่น้องเพิ่นอยู่ในน้ำจักสิน้อยสิหลายส่ำใดบ่ฮู้ ตอนนี้ก็อันนะทางอันผู้ใหญ่ในบ้านเพิ่นก็เอาอันปลาขึ้นมาแล้วก็เอาไปจ้ำก่อนพี่น้องจ้ำ เอิ้นจ้ำฮอเนาะเมื่อกี้ จ้ำฮอจ้ำเจ้าถิ่นเจ้าทานที่ว่าอยู่ในใกล้ๆหนองนี่แหละพี่น้องโอ้เพิ่นเข้าไปทางป่าพุ่นบ่ได้เข้าไปถ่ายทำนำเพิ่น ให้แล้วนี่นะ เอาตู่มาฟังเพลงน้ำก็มีแบบนี้
ฮะ มาได้อูตายถึงเป็นบ้านเฮาเนาะ
ก่อนสิลงหนองพี่น้องข้าเจ้าอัน ตึกเอาปลามาจำเจ้าที่เจ้าทาง
ปลาบ้านอาจารย์เมิดใหญ่ชำนี่
<laughs> เอาปลาขึ้นมาอ่างก่อน เพื่อให้ผู้สิลงตึกแหมีกำลังใจ <laughs> อ่ะ เราจะมาจำพี่น้องจำ เจ้าถิ่นเจ้าทานผู้ปกปักรักษาน้อง สองสาวมาพอดีทันเลยพี่น้องเอ้ยกับสเปรย์เพิ่น สวัสดีเขากำลังสิลงหนองเมื่อนี้บ่ได้หาวแต่ผู้ใหญ่และเด็กหน่อยก็หาวคือกันพี่น้อง เด็กหน่อยก็แห่หน่อยเนาะ <laughs> วันนี้แห่ยางวันนี้ สองไอ้น้องนะมาแบบพอดีเป๊ะๆเลยพี่น้องก่อนสิลงหนองหัก
มันแม่นแนวอยู่
ฮะ
แม่นแนว
ก็แม่นอยู่ คนบ่หลายปีนี้
หนาว
ใส่เสื้อกันยาวผู้สิลงหนองบ่คิดยันหนาวซ้ำ ลงแล้วพี่น้องเอ้ยเย็นเย็นนะหนำบอกเลยว่าเย็นขนาด มาลงวะไอ้แซน ฮะ <laughs>
ไปเจ๊ลง 1 2 3
เสียงโอ้ยเลย <laughs> รู้สึกว่าผู้ใหญ่บ้านว่าบ่ฟัง <laughs> เอาเงินมาปล่อยปลาปีหน้าก่อน
หัวหน้าตักแตนบ้านน้อยเด้อ อย่าเผาเด้อ
จะเปิดตึกเลยได้ <laughs> เอ้ย ได้สนน้ำพ่อบ้านเลย <laughs> ไอ้นี่ก็มีปลานะครับไม่ที่ถึง <laughs> นี่แต่ปลาจีนหน่อย ปลาทูหน่อยคือเก่า ไปกี่ลงกลางเลยกี้ โอ้ยบ่อยู่อ่ะ หนาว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  ป้าถึกลายเลย ถึกลายแห้งกันเลยวะ ไปกี่ไปแทนหมองเราไป ก็ถึกลายเถอะว่ะ โอ้ยตัวเดียวกันรุดจับ <laughs> บ่ได้ว่าโต บ่ได้ว่าโต ว้าถึกแล้วพี่น้องวันนี้ ตะกี้บดซอยนะ มาเป็นฝูงเลยวะ โอ้โหออกน้ำกับมีเอาไม่ได้ตีนนี่
เยอะไปปะ
ไปละ
ตัวหนึ่งก็
นะกินหมองข่อยนะ
นั่นเลย ถึงต้นโต๊ะไป
ถึกบัดเดียวเป็น10เลย หากมันบ่อยู่มันเต้นออกแต่แหกกระถึก
ซาลาโด
ไว้
มึงบอกไอ้ได้ก่อน
ได้แต่ประตูอย่างเดียวเลย
ข้างกับปั้นจันทร์แล้วก่อนเลย
จะได้ปะ
เด้ปั้นจันทร์เลย
โอ้ยบ่ซื้อให้ง่ายเขาดอกแบบนี้ให้ง่ายเขาลงมาเลย หลายกว่าเก่าเนาะ
หลายคนบ่หลาย
เออใหญ่กว่าเก่าอยู่
ว่าตามมันนี่แหละถึง พ่อคุณมาเลยทุกคน
<laughs> เอาไหมขอเอาขึ้นแล้วเอาลงไหม ขอเอาขึ้นแล้วเอาลงไหม จะบอกกีดกันวะจะมายืนจุดเดียวกันนี่แหละ
เอาว่าจีนเนี่ยนั่นนี่แหละ กันยืนพุทธ
เฮ้น้อยก็เฮ้เฮาเนาะเฮ้เจ้ากะ เฮ้ใหญ่มันวานยากมันคนหลาย พอได้อยู่นะ <laughs> โอ้โห <laughs> เอาปลาออกเตะกันลุด เขายังย่อขึ้นอยู่ได้ เบิ้งหมูตึกแต่คางกันแท้เอาคางนี่เบิ้ง ว้าถ้าปันวันจันทร์ล้วนๆคือหมานแท้วะ อุ๊ย มันจันทร์ว่ะ นี่ไม่ได้อยู่ในแหวอยู่ในขี้ตม งมมาเป็นได้ปะขนาดนี้ ยัน ยันได้งมอยู่อีกกี่วันงมงมงม
ปาดหมานแท้ จักตัวน่ะ ปาดหมานเลย ขึ้นเทิงเบิดละปาน
ลงเลิกพูนผู้ชายนะ
<laughs> มันก็สิ ปาดแต่หลายเนาะ ของไผใส่ในกระติกนี่
ของพ่อมัน
เออมีของพ่อของลูกนั่นอีกปลา <laughs> เดี๋ยวบักหลายนึง
กันลงทั้งพ่อทั้งลูกเลย
<laughs> หลายเนาะปีนี้ปลาเนาะวะ
ใช้เอามาทาง ปอดโปปอใน
เข้ามาใน มานี่ลิ ทางที่มีแต่เด็กน้อย โย่เราได้เสย ปลาจีนลายเนาะ จีนหลายหลาย ได้อยู่ว่ะ มันไปแล้วบ่จัก
สองคนน่ะคู่ปากเมียอยู่ว่ายากูนี่ขาสั่นกับ
สองคนกลุ่ม
ยากยากให้นั่นเด็ดนะ สบายดีพี่น้อง
สบาย
มาอยู่ไหน นี่
ใส่เบิ่ง
เอาเบิ่งเอาเบิ่ง
หนึ่งสองสาม
เออเต็มของ
รุดหลายตัวตัวนะแต่ว่า รุดในมือ <laughs> กำลังจะยัดในของแล้วรุดมันถึงหลาย
เต็มของ
โอ้ยจับของกันลงจับปลา
มาเดียวพี่น้อง ไม่แต่ปลาทู <laughs> ตัวน้อยบอกกันเลยว่าความหนาวนะเฮ็ดยังเฮาบ่ได้มื้อนี้นะปลาลาย
เป่าจนบ่ถึงขี้โม่อยู่ว่ะ
เอาของไปเด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวพายซื้อให้วันนี้เลย เอาอีดีมื้อนี้นะอันต่ำสุดน่ะ17องศา ตอนนี้ก็สิเป็นประมาณจักองศาว่าเดี๋ยวเราสิเบิ่งก่อน
เบิ่งได้ FC
ลิงจับได้เกาะ
มีปิงเสยบ่
แน่มึงแน่ลมนะ
ปลา
18องศา <laughs> ต่ำสุดน่ะจะ16เนาะ
เออเจ้ามาจากหนาว18 องศาตอน
แล้วก็ลมแห้งพร้อม เนี่ยแน่นี่ <laughs> บ่ได้ลงเด็กเอาบ่ได้ลงเฮาก็ได้กินอยู่ดอกมื้อนี้น่ะอาศัยปลาบ่ก้อนในของนะพี่น้องถ้าเขาบ่ให้กินก็ลักเอาก็ได้เนาะบ่ได้หลาย
เออมันเลิกมาสึงนี่เจ้าว่าก็จากตึก ซาวปลาย
ก็เดียวอ่ะ 23เนาะก็18องศา
อิหยังก็เดี๋ยวมันปักมือ
อุ้ย บ่ก็ได้ปลาใหญ่กันทุกคน
มาดู
ปลาดุกจัก ปลาดุกหรือปลาขอ
หนึ่งสอง
สอง
หวดสามสับ
แต่มาโชว์ดู
ปลาดุกหน่อย
ปลาปลา
ใช่ เออ
เต็มตรงแยง ได้แล้ว
ได้อลีบ่
ได้ดี
เออปลาดุกหน่อย
ปลาดุก
ปลาดุกหน่อยเพราะว่าเออกัดจับเสย
แต่เบิ่งพี่น้องปลาก้อนหลักปลาคอใหญ่ขึ้นมา
ง่ายบ่นี่นะ
เออใหญ่สุดแล้ว
อย่ามันปักมือแล้วเอานั่นนี่
ปลาผิดนะ ปลาผิด
ปลามีพิษ
ในของก็มีอยู่ได้3ตัวแล้วตัวใหญ่
หักเหงียงเยอะ
เออ เด้นี่มันอยู่อันนี้
เอาคือหนาวแท้หมดน้ำแล้ว18องศาบ่ หนาวหนาวกว่านี้มีอยู่บ่
บ่ คืนนี่16สงสัย
เออ
ปลาดุกกันบ่หักเหงียงมันออกมามัน
ในของก็มีได้หลายตัวเติบแล้ว
ไหน นี่เอาขึ้นไล่เลย
ปลาคาปลาหยัง
ปลาดุกคือกันเหรอ
ปลาดุกบ่
ปลา
ปลาไหน ลงไปในประตู มานอยู่พี่น้องมื้อนี้นะกับ100 บาทคุ้มค่าอยู่ หักเริ่มหนาวแล้วเดี๋ยวนี้
หมดแล้ว
สั้นแล้ว
เฮาเนาะ
กลม โอ้
บ่นะผู้นั้นน่ะก็สัมภาษณ์เราดูว่าเป็นอะไรอาการมันเอ้ยอาการ
โอ้ ป้า
เราซักยากันหนาวมาแล้ว
เออสักอย่าง
เออเพราะก็มียากันหนาวเฉยว่า
ไอ้นั่นคือเฮากับซักกันบ่แล้วเราน่ะซักกันหนาว
เจ้าบ่หนาวบ่
เมียเราอยู่ไพ่เราเลยบ่หนาว
เออ
เมียอยู่ไปแล้วผัวบ่หนาวโคตรดีเลย
เออเฮาอะ
เพื่อนเป็นคักนะ
เฮาแล้วแหละเฮาเรา คือมาตึกนำเด็กน้อยบัดนี้ เปลี่ยนบอน
เด็กน้อยเอาเบิดแล้ว
เด็กน้อยนะบ่ นี่แต่เด็กน้อยยังตึก
เพลงอย่างดัง
ดังเนาะ
แต่ตัวใหญ่แล้วก็
กำบ่เห็นหางตายแท้ชู กำหัวบ่เห็นหางตายแท้
ปลามันสิว่าขึ้นมาปานนี้ยังน้ำเอาอยู่ แต่ตัวนึง
ปลาตะเพียน
ปลาเสียบอยู่ปลาตะเพียนคอยกินแตะปลาอันนั้นเนาะแตะปลาอัน นั้นปลาน้ำจันทร์
บ่มีแต่ปลาจีน ปลาจีนน่ะคนลาวกิน
ซื้อปลายัง
แค่ปลา
ปลายัง เออ
คันสิเมื่อกันยังพอได้อยู่ <laughs> ได้อยู่
ตะกี้นั้นเราขึ้นแล้วมันหนาว
ทีมงานเพิ่นบอกทนลีก่อนอ่ะ
เขาหนาวป่ะได้ไอแซนได้กระทนคือกัน
เอามืองานเลย
ฮักเมียอีก
บ่เขาฮักกะยา
ผู้เดียวได้หลายกว่า
ป้า ป้า
ไอ้แสนเจ้าขึ้นมา เฮาต้องถามเบิ่งเจ้าผู้เดียวนั่นแหละ แต่ละปี
เอามืออื่นได้
เจ้าต้องอยู่บ้านเฮา สันปลามันสิบ่เบิดแน่นอนเขาเจ้าบ่ตึกเอา
บ้านเฮา
เจ้าคือได้หลาย
ไปตึก
จะเอาไปเฮ็ดอะไรกินคือเบิดสองผัวเมียนี่
หลายอะไร
จักโลนี่นะ10 ได้หลายกว่าหมู่เจ้านี่นะไปเอาเมื่อ
บัดสุดท้าย บ่ได้ซัก
ประมาณโลหนึ่ง2 โลเนี่ยเนาะ2-3 โลขึ้นแล้วพี่น้อง ปลานั่นน่ะสิยังหลายอยู่ดอกส่วนหลายแม่นปลาดุกกับปลานวลจันทร์มันสิเข้าไปในอันห้อยผงที่ว่าเขาเจ้าเหยียบเด้อพี่น้องห้อยตีน อิหยัง <laughs> มาแย่หูกบ <laughs> มีน้ำบ่ ท่านมีแหละให้นางแปรควัด <laughs> ไปพี่น้องเมื่อปะหนาว เดี๋ยวมาแบ่งกันอีก อันนี้นะโกซินานขึ้นนะหลายเฮือนพี่น้องเอ้ย แบ่งให้เขาเอื้อยน้ำแล้วก็เฮือนเฮาน้ำท่านได้หน่อยบ่พอกิน <laughs> ไป
ได้แล้ว
ปลาผู้บ่าวก็บ่ได้ถ่ายบ่นี่ก็ คือได้หลายแต่ปลาเสื่อมก็มี
เป็นผู้เสื่อม
ปลาเสื่อมก็มีเด้พี่น้องปลาดุกก็บ่เห็นหน่อยแซน บ่ได้บ่โต ถ้าว่าได้อยู่4ตัว
เหยียบได้
หลายอีหลี ประมาณ5โล6โลไปเลยเนาะ ประมาณนั้นแหละหมานเกิน <laughs> พอละ
9 โล
กลับมาฮอดเฮือนแล้วพี่น้องมื้อนี้ถือว่าหมานเติบพี่น้อง คุ้มค่ากับราคาค่าลงหนอง100 บาทอยู่ ยังบ่เบิดแต่มื้อนี้พี่น้องพ้อกันมื้ออื่นมื้อออกใหม่2ค่ำเดือน3อยู่บ้านเฮาพี่น้องเขาเจ้าตึกแหร่วมมือกันแล้วก็ปลาน่ะสิหลายกว่าหนองนี้แล้วก็สิตัวใหญ่กว่าหนองนี้แน่นอนเนาะแต่ว่าเฮาสิได้หรือบ่นี่ยังบ่ฮู้พี่น้องเพราะว่าเซียนแหน่ะหลายบ้านเฮานะ บ้านเขาเจ้าน่ะเซียนแหบ่หลายปานใดแต่บ้านเฮาน่ะเซียนแหหลายอีหลีเดี๋ยวรอท่าลุ้นเบิ่งมื้ออื่นพี่น้องสำหรับมื้อนี้ก็ขอตัวไปก่อนพี่น้องพ้อกันมื้ออื่นเช้าสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีขอบคุณหลายๆไปแล้วบ๊ายบาย